ครับ
สวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะ
แนะนำตัวแล้วก็เบอร์
ค่ะสวัสดีค่ะเบอร์06นะคะชื่อลูกเกดนะคะปาริดาวรพัฒนการค่ะ
สวัสดีค่ะพลอยนัทนะคะ number 11 นะคะ ผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์บึงกา
ถือว่าทั้งสองคนนี้มีประสบการณ์การประกวดต่างกันเนาะ
ฬ ใช่ค่ะ
น้องก่อนครับ
อ๋อสำหรับหนูนะคะอันนี้คือแบบเป็นเวทีที่3แล้วแต่ก็ยังเป็นมือใหม่อยู่นะคะเพราะว่าเป็นเรียนเภสัชปี4นะคะแล้วก็เบนสายมาเป็นนางงามนะคะซึ่งมันเป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับหนูมากแต่ก็จะพยายามทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ
ปล่อยนะครับ
ค่ะ สำหรับพลอยนะคะนี่คือเวทีที่ 4 แล้วค่ะ อยากจะบอกว่าความมั่นใจตอนนี้พลอยมีเต็มเปี่ยมถ้าเปรียบเทียบจากเวทีแรกเลยเนาะเราได้พลอยได้พัฒนาความสามารถพิสูจน์มาหลาย ๆ อย่างแล้วนะคะว่า 4B ปีนี้พลอยมีครบแน่นอน ความสวย body brain business ตอนนี้นะคะพลอยมั่นใจเต็มร้อยว่าคว้ามงทองบึงกาฬแน่นอนค่ะ
วันนี้รอบชุดว่ายน้ำไปแล้วรู้สึกไงบ้าง
น้องก่อน
ตื่นเต้นนะคะ
น้องตื่นเต้น
เพราะว่ามันเป็นบนเรือสำราญนะคะแล้วก็เป็นครั้งแรกเลยของมิสแกรนด์ที่ประกวดบนเรือสำราญเนอะมันแบบตื่นเต้นแล้วก็แบบ
ใช่ค่ะ
กดดันนิดหน่อยนะคะเพราะว่ามันเดินแล้วมันมีความโคลงเคลงนิดหน่อยแต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ
ใช่อยากจะบอกว่าคุณแม่เรา PD แล้วก็ทีมงานทุกคนสปอนทุกคนเต็มที่กับงานนี้มากๆ แล้วก็หรูหราหมาเห่ามากเลยอย่างที่บอกว่าเราจัดงานกันบนเรือครูซซึ่งไม่เคยมีที่ไหนมาก่อนจะบอกว่าตื่นเต้นมากๆ
ใช่
แล้วก็อันนี้เป็นประสบการณ์ใหม่ของพลอยเลยนะ ที่บอกว่าผ่านมา4เวทีแล้ว อันนี้คือประสบการณ์ใหม่สุดๆเลย แล้วก็ยังคงตื่นเต้นนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็คือถือว่าเราทำออกมาได้ดีเนาะใช่ไหมใช่ค่ะ
ใช่
แล้วก็วันนี้เป็นไงบ้างในส่วนของการขาย3 นาที เป็นยังไงบ้าง
ก็แบบตอนแรกก็ตื่นเต้นค่ะแล้วก็รู้สึกสนุกเพราะว่าเราแบบได้ขายสินค้าของ B1 นะคะซึ่งเป็นสปอนเซอร์ของมิสแกรนด์บึงกาฬปีนี้นะคะแล้วก็คุณน้องพลอยรู้สึกไงบ้างคะ
พอนัดนะคะจะบอกว่าการขายของไม่เป็นสองรองใครแน่นอน เพราะว่าเราผ่านเวทีมาหลายเวทีแล้วพูดเลยว่าการขายของนี่คือ ที่มือพลอยค่ะใช่เรื่องการขายของนะ
อืม
business ปีนี้พลอยพูดเลยว่า5พลอยมงต่อไปนะคะพลอยสามารถเป็นตัวแทนเป็นกระบอกเสียงนะคะ เป็นดาวดวงหนึ่งเป็นกระบอกเสียงตัวหนึ่งที่จะพาบึงกาฬไปสู่ international ได้นะคะ ด้วยซอฟต์พาวเวอร์ของ OTOP Product แล้วก็การท่องเที่ยวศาสนธรรม แล้วก็ประติมากรรมต่างๆ
ใช่ค่ะ
ของบึงกาฬนะคะพลอยจะนำพาไปสู่
ใช่
international ในปี 2024 นี้ให้ได้ค่ะ
ใช่ค่ะเพราะเมืองบึงกาฬก็เป็นเมืองมรดกธรรมเนอะมรดกธรรมแล้วก็มรดกธรรมชาติด้วย
จริงๆบึงกาฬนี่ถือว่าสวยมากๆนะถึงจะเป็นจังหวัดที่ 77 แต่จริงๆ แล้วบึงกาฬมีที่เที่ยวที่น่าสนใจเยอะมากๆ แล้วก็เอกลักษณ์ของบึงกาฬคืออะไรคะ
ก็คือพญานาคนะคะพวกถ้ำนาคีนั่นเองนะคะหรือว่าพ่อปู่อือลือนั่นเลย
พญานาค ใช่แล้วก็ยังมีที่ท่องเที่ยวมากมายนะคะ ของบึงกาฬรวมไปถึงเศรษฐกิจตอนนี้นะคะ ยังมีการทำทอไหมแล้วก็ยังมีสินค้าโอท็อปมากมายให้เลือกกันค่ะ เพราะฉะนั้นบึงกาฬปีนี้ก้าวไกลสู่อินเตอร์แน่นอนค่ะ
ค่ะ
พรุ่งนี้ final แล้วมั่นใจมากไหม รุ่น
หนูมั่นใจเพราะว่า business หนูก็ไม่แพ้ถึงแม้ว่าหนูจะเงียบๆนิ่งๆแต่ว่าหนูก็ strong ค่ะยอดขายต้อง1 ล้านแน่นอนถ้าหนูได้เข้ากองใหญ่นะคะฝากบอลนวัดด้วยนะคะและ
ค่ะปีนี้ เวทีนี้อยากจะบอกว่าไม่มีความตื่นเต้นแล้ว มีแต่ความมั่นใจ เติมความมั่นใจ เติมไฟในตัวมาเต็ม100%ค่ะ เพราะฉะนั้น final ของวันพรุ่งนี้นะคะ เรามาเจอกันได้กับพลอยนัทในเวอร์ชั่นที่สวยสง่า queen มงลงค่ะ มาเจอกันนะพรุ่งนี้น่ะ
นี่ต้องตื่นแต่เช้าไหมครับ
ตื่นเช้าเหมือนกัน
ใช่ว่าต้องไปวัดก่อนไหม
ไปไหว้พระก่อนค่ะมีกิจกรรมตอนเช้าไหว้วัดพระแก้ว
ใช่ค่ะ
ใครที่อยู่ใกล้ๆวัดพระแก้วหรือว่าวังหลังนะคะ ก็ข้ามเรือมาเจอกันได้ตอนเช้า7:30ที่วัดพระศรีอรุณวัดพระแก้วของเรานี่เองค่ะ
พรุ่งนี้ก็จะแบบกระชากไปอีกแบบวันนี้ชุดว่ายน้ำแซ่บพรุ่งนี้คือชุดไทยเลยใช่ไหมครับ
พรุ่งนี้ก็แซ่บกว่าเดิ
เดี๋ยว แซ่บแบบละมุนค่ะแบบไปไหว้พระ
ม พรุ่งนี้จะเป็นแซ่บแบบเปรี้ยวไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ใช่ แต่ว่าก็จะ ยังมีความเซ็กซี่อยู่แน่นอน ใช่ อยากเห็นว่าเป็นยังไงพรุ่งนี้มาเจอกันได้นะคะ final จัดที่ไหนคะ
จัดที่โรงแรม Royal Orchid Sheraton นะคะใกล้ไอคอนสยามนะคะมารับชมได้นะคะหรือว่าใครที่ไม่สามารถมาได้ก็รับชมผ่านแกรนด์ทีวีได้นะคะ
เริ่ม5:30นะคะ ถ่ายทอดสด5:30ที่แกนทีวีมาเจอกันได้ค่ะ กับพวกเรามิสแกรนด์
ผู้เข้าประกวดบึงกาฬ
บึงกาฬปี 2024 เจอกันค่ะ
ค่ะ
ฝากเป็นกำลังใจให้พลอยนัทด้วยนะ
ค่ะแล้วก็หนูนะคะ
ขออนุญาตฝากช่องทางติดต่อได้ไหม
ใช่โซเชียลมีเดียเชื่อ
หนูนะคะลูกเกดนะคะก็ IG ก็ lukkadeeiai นะคะแล้วก็ Facebook ก็ลูกเกดปาริดานะคะ
ของพลอยนัทนะคะ number 11 ผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์บึงกาฬนะคะ ช่องทาง IG TikTok นะคะ Facebook แล้วก็หลาย ๆ อย่างโซเชียลของพลอยใช้ชื่อเดียวกันหมดเลยค่ะพลอยนัทสิริน underscore นะคะ ใครที่ยังไม่ได้เข้าด้อมหนูดื้อฝากเข้าด้อมกดหน้าโปรไฟล์เข้าด้อมมาคุยกันเยอะๆนะ แล้ววันนี้พวกเราก็ขอตัวไปก่อนค่ะ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเราสองคนด้วยกับพลอยนัท number 11 และ
number 16นะคะลูกเกดค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ